สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่า กรณีที่เรา หว่านข้าวเนี่ยนะครับ เราใช้ปริมาณกันเท่าไหร่ทำไมนาร่มโพธิ์นะครับ ถึงดูพลาวจังถึงดูบางจัง ถ้าคนที่ติดตามผมมานานเนี่ยนะครับ เขาจะไม่ค่อยพูดคำนี้หรอก เพราะว่าเขาจะรู้นะครับว่า ทางช่องร่มโพธิชาแนลเนี่ยเป็นคนที่เสพติดข้าวบาง ท่านลองนึกดูนะครับ ข้าวที่เขา เป็นนาดำนะครับ เป็นนาดำเป็นนาโยนกัน มันบางกว่าผมอีกนะ เขายังได้กันเกินไร่เกินนา แต่ของผมเนี่ยนะครับ ถ้าดูแต่ของผมเองเนี่ยถามว่าแตกกอแน่นไหมแน่นครับ เดี๋ยวท่านติดตามของผมไปเรื่อยๆนะแล้วท่านจะเห็นความแตกต่างนะครับ ว่าต้นที่ท่านเห็นบางๆอยู่ตอนเนี้ย เขาไม่ได้อยู่แค่นี้ครับหนึ่งต้นเขาจะแบ่งออกเป็น2ต้นเป็น4เป็น6เป็น8นะครับเป็น10เป็น20ต้นก็มี30ต้นก็มีต่อ1กอนะครับผมยิ่งบาง ข้าวจะยิ่งแตกกอได้เยอะนะครับ สิ่งนี้แหละที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้อง และทุกครั้งนะครับที่ผมบอกไปเนี่ยอย่างผมแนะนำนะครับ อย่างข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวเกิน100วัน เช่นหอมปทุมเบอร์20 85ผมจะแนะนำให้หว่าน20กิโลกรัมต่อไร่ แต่ขึ้นจริงๆเนี่ยอาจจะขึ้นสักแค่15กิโลกรัมต่อไร่นะครับอาจจะเสียเพราะนกเสียเพราะหนูอะไรแบบนี้หรือว่า เสียเพราะ คนเหยียบย่ำนะครับ อาจจะละเม็ดบ้างไม่งอกบ้าง เราตีไปเลยนะครับ20กิโลกรัมเสียไปสัก5กิโลกรัมเช่นเดียวกับเราหว่านข้าว25กิโลกรัม อาจจะได้แค่20กิโลกรัมหลายท่านบอกว่า มันไม่บางมาหรอร่มโพอะไรแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็จะบอกเขาก็จะหว่านกัน3ถังครึ่งท่านเคยได้ยินไหมข้าว3ถังขึ้นโอ้โหนะครับหนาตึบเลยเหมือนตกก้าเลย เกี่ยวข้าวออกมานะครับผลผลิตก็70ถัง80ถัง ข้าวเนี่ยจำผมไว้นะไม่ใช่ว่ามากต้นมากรวงนะครับ จะได้ผลผลิตมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับ ความสมบูรณ์ของรวงความใหญ่ของรวงนะครับ ความสมบูรณ์ของเมล็ดนี่แหละคือหัวใจสำคัญผมมาคำนวณมาแล้วนะครับว่ามันจะต้องสูญเสียเท่านี้ถ้าอย่างนั้นผมมาคงหว่าน3ถังแล้วนึกภาพออกไหมที่ผมหว่านทุกทีอ่ะผมจะหว่านข้าวพันธุ์อื่นอ่ะผมจะหว่านแค่25กิโลกรัมเพราะผมรู้ว่า25กิโลกรัมเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเต็มร้อยครับมันอาจจะมีสูญเสียสัก5กิโลกรัมอาจจะเหลือ20กิโลกรัมที่ผมถึงบอกไงว่าอาจจะสูญเสียจากนกจากหนูนะครับจากศัตรูพืชต่างๆรวมถึงยาคุมรวมถึงการเหยียบย่ำนะครับของคนตอนขอดน้ำตอนอะไรแบบนี้แต่ มันพอดีไงนะครับมันพอดี อย่างถ้าใครทำข้าวหอมปทุมเนี่ยรู้ดีนะหอมปทุมเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยถ้าคนเขาทำเก่งๆเนี่ยเขาจะใส่ไม่ถึง20กิโลกรัมด้วยนะบางท่านนะครับใส่แค่15กิโลกรัมเพราะว่ามันเป็นข้าวที่แตกกอดีมาก นะครับต้องศึกษาดีๆครับผมว่าเราทำข้าวเนี่ยเราต้องการเมล็ดหรือเราต้องการฟางถ้าเราต้องการขายฟางท่านหว่านไปเลยครับ3ถัง4ถังแต่ถ้าท่านต้องการผลผลิตท่านต้องหว่านบางๆพอประมาณนะครับไม่ใช่ว่าบางจนเกินไปหรือหนาจนเกินไปถ้าหนาจนเกินไปการดูแลก็จะยาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใส่ปุ๋ยข้าวหนาเนี่ยผมจะบอกแบบนี้นะครับใส่ปุ๋ยน้อยไป ข้าวก็ค่อนข้างที่จะ ไม่โตนะครับข้าวค่อนข้างที่จะแกน ใส่ปุ๋ยมากไป ใบก็งามนะครับหลงงามแสงแดดส่องไม่ถึงทำให้ความชื้นเยอะผลที่ตามมาคือโรคนะครับเชื้อรามาอันดับ1อันดับ2นะครับหนอนแมลงเพราะว่าความชื้นเยอะมันเหมาะกับการวางไข่ของแมลง นะครับข้อนี้ฟังผมเลยนี่แหละคือความยากนะครับของการทำข้าวหนา อย่างของผมเนี่ยสบายๆครับผมหว่านปุ๋ยไม่ถึง ใช้คำว่าไม่ถึงไร่ละลูกด้วยแต่ผลผลิตที่มันตอบแทนผมเนี่ยมันเกินไร่เกินนาผมหว่านอยู่แค่40กิโลกรัมต่อไร่ นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็ เตรียมนะครับดูทางนู้นนะครับเตรียมจะสูบน้ำเข้าแล้วสูบน้ำเพิ่มนะครับสูบน้ำเพิ่มเพราะว่าเมื่อวานนะครับที่ผมทำคลิปไปผมเอา มาเก็บหญ้านะครับเพราะว่าผมทำข้าวบางมันมีหญ้าไม่ได้ถ้ามันมีหญ้านะครับข้าวจะไม่แตกกอผมก็จะต้องมาเก็บเนี่ยบริเวณเขาเรียกว่าสันร่องนะครับที่เอารถไถมาย่ำร่องนะครับตอนน้ำออกเมื่อวานก็เอา เครื่องพ่นยาเนาะที่ผมลงคลิปไปเอามากดนะครับตามนี้แล้ววันนี้ก็จะสูบน้ำเข้านะครับแล้วสิ่งที่ผมเตรียมมาปล่อยกับน้ำในวันนี้นะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าใครที่ทำนาแล้วยังได้ผลผลิตไม่ดีดินไม่ดีนะครับท่านต้องเอาจุลินทรีย์ในขวดเนี้ยที่มีทั้งจุลินทรีย์และเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับเอาไปปล่อยตามน้ำไหลดู ตอนสูบน้ำเข้านานะครับผมเอาไปปล่อยดูไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมใช้ตลอดที่จริงผมไม่เคยเอามาแบ่งเลยนะแต่ผมอยากได้ยินนะครับ คำที่ว่าพี่น้องเกษตรกรเอาสูตรของร่มโพไปทำตามแล้วเนี่ยมันใช้ได้ผลอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟัง มีพี่น้องนะครับก๊อปปี้สูตรผมไปเป๊ะๆเลยทำได้นะไร่ละตันแต่ไม่เกินนาเหมือนผมนะครับที่ผมบอกข้าวเบอร์20จำได้ไหมคนที่ผมทำตามเขานี่แหละนะครับรอบที่แล้วผมทำ5451นะครับผมได้146ถังต่อไร่ถ้าหลายคนคงจะไม่ทิ้งแน่นอนได้ข้าวนะครับมากขนาดนั้นคงจะทำไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่สำหรับผมครับผมมีความทะเยอทะยาน ผมพร้อมนะครับที่จะลองเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามา แล้วพี่น้องเกษตรกรคนที่ผมพูดถึงนี่แหละนะครับ เขาว่าทำ5451เหมือนผมนะครับในปีนู้น เขาทำเขาก็ได้ไร่ละตันนะเกินมานิดๆนะครับเกินไม่เยอะอย่างผม แล้วเกิดมาพูดคุยกัน นะครับว่า มันเป็นเพราะอะไร สรุปแล้วเป็นเพราะน่าจะเป็นเพราะดินนะครับเพราะว่าใส่ปุ๋ยเท่าผมแล้วใส่ปุ๋ยผมมากกว่าผมอีกนะ หลังจากนั้นผมบอกว่าลองเอาน้ำหมักขวดนี้เนี่ยที่ผมหมักไว้ใช้เนี่ยลองเอาไปทดสอบใช้ไหมแต่พี่ออกค่าส่งนะเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับให้ลองไปทดลองใช้เขาก็ไปทดลองใช้กับเบอร์20เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับทำพร้อมกับผมเลยผมก็ทำ5451เขาก็ทำเบอร์20นะครับตอนก่อนนะเขาทำ5451แต่รอบที่แล้วเขาเปลี่ยนเป็นเบอร์20เขาทำนะครับได้เกือบ190ถังต่อไร่ รอบนี้นะครับผมลงเบอร์20ตามเลยแล้วผมก็ เอาน้ำขวดนี้มาหยอดนะครับตรงไหนที่ว่า เร่งการแตกกออย่างจุดที่ว่ามันบางเยอะๆผมก็จะเอาน้ำหมักตัวนี้ไปเดินหยดนะครับเพื่อให้ดินมันนุ่มรากข้าวมันเดินดีนะครับข้าวจะได้แตกกอดี นี่แหละเป็นหลักเลยนะครับผมถึงบอกไงไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ1ขวดเนี่ยนะครับ ใช้ได้ถึง5ไร่นะแล้วเอาไปเดินหยดบางๆนะครับบางครั้งก็เอาไปผสมน้ำ100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับแล้วก็เอาไปเดินหยดก็ได้หรือจะเปิดฝาแล้วเดินเททั้งขวดเลยแต่ตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก็จะปล่อยไปตามน้ำนะครับสูบน้ำเข้ากี่รอบกี่รอบก็จะเอาไปปล่อยตรงหน้าท่อนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมกันโอเคนะครับใครสนใจนะครับผม สั่งมาได้นะถ้าใครสนใจน้ำหมักนะครับผมขวดละ100 บาทส่งฟรีนะครับ1ขวดผมก็ส่งฟรีลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับแปลงนาที่ไม่ดี ที่อื่นเนี่ยอาจจะแนะนำให้ใช้ตรงดินดีๆของผมเนี่ยท่านเอาไปใช้ตรงที่ดินไม่ดีเนี่ยนะครับเราจะเห็นผลเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยดินบนตรงที่ว่าหน้าดินไม่มีสารอาหารไม่มีลองดูครับผมตัวนี้เลย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ